สวัสดีครับ อยู่กับผมเดโช วันนี้เราอยู่กับเกม l o b o o เราจะมาเล่น เกมที่ชื่อว่า Jim's Computer หรือคอมของจิมในวันนี้กันนะครับ โอเค หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันหลายปีนะครับ เราก็กลับมาเล่นเกม ซึ่งอ่าบอกก่อนนะ เออ เกมนี้เป็นเกมผีเนาะไปเจอมาเมื่อกี้เลย ก็เลยอยากเล่นนะครับ เสียงอาจจะฟังดูแบบ อ่า ประมาณหน่อยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ผมก็เพิ่งกลับมาอัดหลังจากแบบหลายปีมานี้ โอเค เราจะเล่นยังไงวะเฮียเกมหาเนี่ย รู้แค่แม่งเป็นเกมผี นี่ก็จะเป็น interface แบบ โอ้ยเฮียเดี๋ยวจัดเก้าอี้ก่อนนะ แป๊บนึงท่านผู้ชม เออเออฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น interface แบบ Roblox สมัยก่อนนะครับ ช่วงปีคศสองพันกว่าๆเนาะ ตอนที่เกมออกแรกๆ มี tools insert พวกหานี่ก็เออกดไม่ได้ กด exit เลย ก็จะมีพวก interface toolbar แล้วก็มี health ตรงนี้นะครับ ดูซิว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวจะปรับเสียงขึ้นเพื่อให้ได้อรรถรสแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอ้เสียงเดินแม่งโคตรคลาสสิกอะนอนได้ไหม ไม่ได้วิเหมือนจะมี FedEx มาส่งพัสดุเมื่อกี้นะครับ เอาเข้าห้องได้ไหมเฮ้ยเฮียท่ากระโดดโคตรคลาสสิกอะน้อง วางได้ไหมอะตู้เสื้อผ้าเอาทำหาอะไรวะอื้ออันนี้วาง เฮ้ย กูได้คอมว่ะ เย็นแม่ Windows Roblox Edition เดี๋ยวดูสิ Server servers are down. Sorry for the inconvenience. You will be redirected to low chat when we are back up. And chat shop ดูจะซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อได้ไหมเฮ้ย ซื้อได้เหรอน้อง รอของส่ง New The Bloxy Times New Chemical Refinery Grand Opening in Robloxia Refinery นี่ประมาณว่าเตาหลอมหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ Chemical ก็สารเคมีเหมือน ไม่แน่ใจว่ารวมกันแปลว่าอะไร อาจจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสารเคมีนะครับ Mayor gives address bodes well for our town business has forever been Robloxia's lifeblood ก็ประมาณว่า นายกก็พูดประมาณว่า เออ อะไรสักอย่าง ประมาณว่าแบบธุรกิจนี้แม่ง โรบอกเซียนั่นเป็นชื่อเมืองนะครับ ก็คือธุรกิจนี้ได้หล่อ ได้หล่อเลี้ยงแบบ เมืองโรบอกเซียนี่ มานานละ แล้วนายกก็พูดต่อว่าวันเสาร์เนี่ย เมืองเราจะเจริญขึ้นเจริญขึ้น ไม่มีที่สิ้นสุด และผมก็ยินดีที่ผมสามารถอยู่เพื่อที่จะเห็นมัน Lorem ipsum dolor sit อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้ว ลงข้างล่างนี่ภาษาจิบลิชหรืออะไรวะ ไม่รู้นะครับ ผมแปลไม่ได้ว่ะ ดูสิโลแชทก็ซื้อไม่เอ้ยก็เปิดไม่ได้ น้อง ไหนดูข้างนอกดีของที่สั่งมายังอุ้ย มาแล้วว่ะน้อง เฮ้ย โดนกู ไปที่ซึ่งไปตรงนี้ได้ไหมซูเปอร์บอล <laughs> I'm tired ฉันเหนื่อยจังเลย ดูสิ อ้าว ไม่ได้ ตอนนี้ตัวละครเราเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วก็พา น้องของเราไปนอนกัน เราตั้งชื่อว่าบ๊อบบี้แล้วกัน หน้ามันโง่ดิบอยงป่ะ ฟึบ อ่า ตื่นขึ้นมาตอนคืน โอ้ยเฮียพ่อมึงตาย แล้วแม่งเดินช้าได้ประเด็นท่านผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ย กูกลัวว่ะ เอ้ย แค่นี้กูกลัวแล้ว ปกติผมไม่ใช่คนเล่นเกมผีคนเดียวนะ ผมจะเล่นกับเพื่อนนะ เราว่าอันนี้เออเป็นไม่กี่ครั้งที่ผม เอ้ยเหี้ยพ่อมึงอะ ไม่มีอะไรว่างเปล่า ลองตู้นี้ดูดิ ว้า เฮ้ยเหี้ยปวดขี้ I feel safe again ฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าอะไรน้อง กลับไปนอนต่อได้ไหม อ๋อ I feel safe again ประมาณว่าเมื่อกี้อะที่ผมเดินไปตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็คือผมน่าจะไปเช็ค ว่าแบบเออมันมีอะไรอยู่ตู้เสื้อผ้าบ้าง แล้วตัวตัวมันไม่มีอะไรไงตัวละครเขาบอกเออ I feel safe again ก็คือเออโอเค รู้สึกปลอดภัยละ ไม่พารานอยละ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไหนดูดิโลแชทใช้ได้ยังน้อง เอ้ยมีคนส่งข้อความมา Sign in. Congratulations on signing up for LoChat, largest chat app in Roblox. ยินดีด้วยสำหรับการสมัครใช้บริการ LoChat อ่า เครือข่ายแชท ที่แอปพลิเคชันแชทที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox อ่าพิมพ์ไม่ได้ Robot <laughs> หน้าแม่งโคตรโง่เลยเฮีย Sign in forgot password ไม่ได้ ไหนดูสิสั่งของกูสั่งของอีกได้ไหม เอ้ยได้ว่ะน้อง News ดูซิมีข่าวอะไร Sudden disappearance in downtown Robloxia มีการหายตัวไปเกิดขึ้นที่อ่า downtown ของ Robloxia ปริศนาอ่าคดีที่กำลัง แก้ไขอยู่ ชายคนหนึ่ง อ่าหายสาบสูญไปจาก อะไรวะ อ๋อ ชายคนหนึ่งถูกพบว่าหายสาบสูญหลังจากที่เพื่อนบ้านของเขา อ่า called in a wellness check on his อ่า โทรให้คนมาเช็คบ้านของเขาเมื่อวานนี้ วันที่สิบห้าอ่า February อะไรวะภาษาไทย February ภาษาไทยอะไรวะ เดือนที่อะไรวะอะไรกุมภาเออ ตำรวจได้ ค้นหาหลักฐานแต่ไม่เจออะไรเลย ไม่เจอการทิ้งร่องรอยหรืออะไรทั้งนั้น มีกลิ่นแปลกๆ เหมือนว่า เขาอยู่ดีก็หายไปเลย ได้ไงไม่รู้ อาร์ ซี พี ดี หัวหน้าของ อาร์ ซี พี ดี ก็คือน่าจะเป็นหัวหน้าของกรมตำรวจนะครับ บอกว่าวันอาทิตย์ Lorem ipsum อะไรอีกแล้ว แล้วประเด็นคือมันเป็นเหมือนเดิมเลยด้วยไง ก็คือใครแปลออกก็เออ แปลได้ในคอมเมนต์นะครับ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเด้อ Lorem ipsum เนี่ย ไปดิน้อง ของกูมาละเย้ เออคราวนี้กูมีเพนบอลเว้ย อืม เอ้ยเอา เอาเฮ้ย เชฟเปลี่ยนสีได้ปะ เอ้ยสวยสวยสวย เปลี่ยนสีต้นไม้ได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะ แม่งเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอะไรนักหนาวะเฮ้ยกูเพิ่งออกมาแป๊บเดียวเอง เปลี่ยนสีแม่ง เปลี่ยนสีตอน คอมเปลี่ยนสีได้ไหม อ่ะนอนเลยอืมชีสเบอร์เกอร์ อีกแล้ว แม่งพารานอยตื่นกูก็ต้องเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ อันนั้นเสียงตีนกูหรือเปล่า ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ เสียงมันอยู่ข้างนอกอะ เสียงมันอยู่ข้างนอกกลัวมันร้อง เฮ้ยกลัวกลัว เฮ้ยกูกลัวจริงจังนะเนี่ย ฟรีเซฟเกณฑ์พองเสียงเฮียอะไรอยู่ข้างนอกไงไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูดิมันเห็นไหม อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันมันมีเสียงแบบ whispering อ่ะท่านผู้ชมมันเป็นแบบเสียงคนแบบ ได้ยินไหม เดี๋ยวกูเปิดเสียงดังเลย เสียงมันแม่งมีคนงัดประตูบ้านกูเหรอไอ้เหี้ย <laughs> มันสะเดอกกรอยู่วะเอากูนอนเลยแล้วกันน้องไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะ วันที่สามนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะ กูยังเอาทำไมแม่งตอนนี้ช่องแม่งมีห้าช่อง อันนี้วันนี้กูยังไม่หายตัวไปนะ ไอ้เชี่ยเมื่อคืนแม่งน่ากลัวว่ะคืนนี้แม่ง กลัวหนักกว่าเดิมแน่เลย ดูดิ ดูข่าวก่อนเลยน้อง <laughs> มีอีกแล้ว Serial Disappearances Before Robloxia นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบคดีการแบบคนหายสาบสูญแบบหายตัวไปอะไรเงี้ย ก็คือ เกิดขึ้นอีกแล้วเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่มีหลักฐานไม่มีเหี้ยอะไรเลยพวกเรา แบบ ความคืบหน้ามันศูนย์ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเคสเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันต่อวันหัวหน้า อาร์ ซี พี ดี ได้กล่าวในวันจันทร์ว่า At this rate law enforcement will be overwhelmed countrywide คือแบบ ถ้าจะขนาดเนี้ย เอ่อ law enforcement ก็คือ พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็คงแบบไม่ไหว แล้วก็ and God forbid these cases spread elsewhere แล้วพระเจ้าก็ forbid forbid นี่แปลว่าห้าม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแปลว่าอะไร แต่ว่าแปลตรงตัวก็ประมาณว่าแบบ แล้วพระเจ้าก็ หยุด ทำให้ เคสการหายตัวเนี่ย หยุดได้แล้วแบบที่มันจะกระจายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น lorem ipsum dolor sit amet คือเก่า connectator adi อีเหี้ยสายตาไม่ adipressing illit nullum eros justo เหี้ยภาษาคุยอะไรวะ Spanish เหรอ โอ้ย ของเยอะเลยวะวันนี้ คืนต่อไปกูแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย มี medkit กูเอาดาบติดตัวไว้ได้ไหมทิ้งของได้ไหม Geo Calculator มี Gravity Coil ด้วย เอ๊ะเนี่ยอะไรตอนนี้อะน้อง นอนในปล่องไฟได้ไหมอ่ะน่าจะปลอดภัยอ่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ น้ำน้ำ medkit เอาไปฮิวอ้าวเอาเฮ้ย medkit กูหายเฉย Geo Locator อะไรอะ คือเฮียอะไรวะ มันชี้มาทางนี้นะท่านผู้ชม มันให้กูกระโดดเหรอ ไปก็ไม่ได้นี่วะ มี base plate อยู่ข้างล่างปะนะ อ๋อไม่ใช่ ไปเรากลับเข้าบ้านนอนกัน น้อมน้อมน้อม ไอ้ก็คือ กิจกรรมมึงอ่ะสุดยอดมากเลยอะแบบตื่นมาสั่งของ อ่านข่าวแล้วก็กลับไปนอนต่อวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเดินออกมาข้างนอกแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยละสุดยอดไปเลย โอ้ยลูกเหี้ยมันเอากูแน่เลยว่ะคืนนี้อะ แม่งเอากูจริง กูรู้สึกงั้น เช็คดิน้อง เฮ้ย ปลอดภัย วันนี้ไม่มีเสียงมาท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ตู้หานี่มีอะไรวะ ฮี อ้ายเสียงอะไรอ่ะ อ้าว พ่อมึงไอ้เหี้ย แล้วมึงจะเปิดทำไมครับ ปิดดิอือ เอ๊ะมันเปลืองไฟเอ้ย อะไรเนี่ย พีแพรเตรียมตัวไว้ดีพ่อมึงอ่ะ เอา เอาเฮ้ย อ้าวแล้วกูยังไม่หายอีกเหรอ เดี๋ยวดูแชทดิ พีแพรพ่อตอบกลับได้ไหม ไอ้เฮียแม่งให้กูเตรียมตัวไว้ดีว่ะ News อ่านายกรัฐมนตรีตอบกลับการสูญหาย Refinery accident อ่าโรงงานไอ เขาเรียกว่าอะไร incident ภาษาไทยอะไรวะ เหตุเกิดเกี่ยวโรงงานอะไรสักอย่างนึงนะครับ แปลผิดพลาดขออภัยด้วยผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทย ภาษาอังกฤษด้วย Office under pressure the people ought to know the mayor said continue, continuing we will divulge the information we have regarding these repeat cases. When questioned, the mayor denied any connection between the disappearances and the recent chemical spill that occurred at the refinery. ผู้ ought to know เนี่ย ought to know ไอ้เหี้ยคืออะไรวะ ผู้คนอยากจะรู้วะ เออ น่าจะใช่ หรือไม่ก็แบบ ผู้คนควรจะรู้อะไรสักอย่างเนี่ย ผมขออภัยด้วย อ่า อะไรวะ นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวต่อว่า divulge จริงผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร divulge information we have regarding these repeat cases when questioned major did ก็คือเมื่อถูกถามเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวปฏิเสธเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างการหายตัวไปแล้วก็ เหตุเกิดที่มีสารเคมีแบบรั่วไหลอะไรวะ spill เนี่ยแปลว่าแบบ กระจัดกระจายอะไรเงี้ยป่ะแบบ spill อะทำหกอะสารเคมีหกอะไรวะนี้นะครับ <laughs> ขออภัยด้วย ที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งนี้ Lorem Ipsum Dolor Sit Amet คือเก่าเลย สั่งของไปละ อีเหี้ยแม่งหลอกให้กูตายใจไอ้สัตว์ อ้าวแล้วทำไมคราวนี้เปิดของไม่ได้ กล่องที่สามกล่องหนึ่งเปิดไม่ได้นะครับ อ้าว มันไปไหนอ่ะอ๋อ โอ้โห อันนี้มึงเตรียมอะไรเนี่ย เอาเว้ย เฮลิคอปเตอร์เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอส โอ เอส ครับ มันบินมาจากไหนวะนะ เอ้าไอ้เหี้ย เรามาดูนะครับว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวละครผมแม่งยังไม่เหนื่อยเลยว่ะเออไปโดดก่อน เอ้า คนหายพอเฮลิคอปเตอร์หายอีกไอ้เหี้ย พ่อมึงอะ ปุ้งบุ้งบุ้งนี่เหนื่อยแล้ว ไปไปไป Insert tools หากดเล่น First aid kit เปิดทีวีได้ไหมวะ ไม่ได้ตอนกลางวันเสือกเปิดไม่ได้ตอนกลางคืนเสือกเปิดเองพ่อมึงอะไอ้เหี้ย ตุ้งตุ้ง ไซอินเด็กตอบกลับไอ้เนี่ยใครก็ไม่รู้กูโดนแน่เลยว่ะคืนเนี้ยถ้าคืนก่อนไอ้เหี้ยกลัวน้อง มีคนอยู่ในบ้านของฉันโอ้ย ขออนุญาตถอดหูฟังข้างหนึ่งนะครับผมกลัว ไอ้เหี้ยตู้เหี้ยนี่ชัวร์ ดูดิ เอ้ย ไอ้เหี้ยหันหลังไปเจอไหมเนี่ย มึงอยู่ไหนน้องออกมา เอ้า ไอ้เหี้ยใครเปิดประตู ใครทำอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงไหมท่านผู้ชม เอ้ยมึงทำอะไรเอ้ย เสียงอะไรอ่ะกลัวเดี๋ยวโชว์กลัวนอนได้ไหมนอนไม่ได้ เอ้ย เอ้าแล้วมึงตัดไปวันที่ห้าอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วกูยังไม่หายไปด้วยไอ้เหี้ย เอ้ยกูต้องเล่นนานแค่ไหนวะไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัส เอ้ยเออท้องฟ้ากูตื่นตอนไหนเนี่ย หกโมงหกโมงเย็น เอ้ยเหี้ยกลัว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 ว่ะ เออดูคอมนี้มันมีเหี้ยอะไรบ้าง มีไฟฟ้าใช้ได้ไงวะ เอาเอ้ย <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ให้กูมา barricade บ้านเลยนี่หว่าพ่อมึงแล้วไอ้เหี้ยดำๆนี่คือเหี้ยอะไรวะ อันนี้ค้อน เอออันนี้คือไม้ ผมซื้อดำๆมาไว้อะถ้าเปิดไปมันน่าจะอันนี้ว่ะ เดี๋ยวกูกันไว้แล้วกัน มันไม่เปิดดำๆได้ไหมไม่อยากเปิดดำๆ เหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็วรีบไปนอน เหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็ววันที่ห้าแล้วนะวันสุดท้ายแล้วมั้งเกมนี้ไม่ได้นานขนาดนั้น ไว้อย่ากลัวไอ้สัตว์เนี่ยเปิดดูดิ เอ๊ะอะไรวะ มึงเซ็นเซอร์เหรอ เอาทำอะไรอ่ะ ไอ้ชื่อเหมือนบักตัวที่แม่งทักแชทกูมาเลย I'm tired. Let's go man. Let's go back home. ปุ๊ก ตรุกตรุก คืออะไรวะ แล้วกูไปกูไม่น่ากดสั่งซื้อแม่งมาเลยเฮีย มันจะเข้ามาบ้านกูไหมเนี่ยกูซื้อเฮียนั่นมาไหมเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว ตุ้งตุ้งเอาแล้วแชทเสือกเด้งเอาแล้ว เอ๊ะ Keep quiet and stay calm. Don't make a sound. อยู่นิ่งๆใจเย็นอย่าทำเสียงพ่อมึงอะไอ้เหี้ยมึงมากูก็กรี๊ดว่ะ เอ๊ะ เอ้ยกูล็อกบ้านแล้วนะเว้ย เอ้ย Emergency alert อ๋อ เหตุการณ์ฉุกเฉิน Robloxia County until further notice Military authority โปรดอยู่ภายในบ้าน Shelter in place warning เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ แปลว่าอะไรวะ Shelter in place warning ไม่แน่ใจเหมือนกันผมกลัวแปลผิดว่ะไม่กล้าแปล เอาเอาอ้า อ้า มึงเปิดไหมกูมีปืนละไอ้เหี้ยมือสั่นว่ะ เหมือนดอนว่าแบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรถ้าเออเดี๋ยวผมรู้แล้วเดี๋ยวผมอันนี้ให้ เออ เอ้ยเอ้ยมึงยิงกูตายทำไมแล้ว Jim's Computer คอมพิวเตอร์ของจิม by กลักแชมป์ เอ๊ะไอ้เหี้ยเนื้อเรื่องแม่งงงๆว่ะ อ้าวเฮ้ย อ่ะช่างมันเถอะครับ ก็สรุปให้มันมันมันเป็นประมาณว่าแบบ เหมือนมีเคสการหายตัวเนาะในเมืองโรบอกเซียอะไรเงี้ย แล้วแม่งแบบ พอวันสุดท้ายเราเราก็สั่งของมากันบ้านอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีคำแจ้งเตือนขึ้นมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องแปลว่าไงนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ขออภัยด้วยเนาะแต่ว่าแบบ โอเค เดี๋ยวถ้ายังทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็คุณภาพมันก็ผมจะพยายามปรับขึ้นเรื่อยๆแหละโอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ